ครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะได้ลองพายเรือคายักตกปลาจริงจัง วันนี้เป็นวันที่เรามาลองเรือก่อนวันแข่งล่าชะโดที่ห้วยเสนงครั้งที่ 2 นะครับ เจ้าเรือคายักจากแบรนด์อัลฟาคือเรือที่ผมเลือกใช้ในการแข่งทริปนี้ feel แรกที่ได้เห็นคือบอกเลยว่าสีถูกใจมากๆ
นี้
รูปร่างก็ดูแข็งแรงปราดเปรียวเหมาะแก่การเอาไปตกปลาอย่างยิ่งหลักๆ โดยรุ่นที่ผมใช้จะมีรุ่นออก้ากับอาร์เชอร์นะครับส่วนใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้
ครับ
นอกจากคายักที่มาร่วมงานแล้วทางแบรนด์ก็ได้นำมอเตอร์ไกด์มาเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ นี่เป็นการลงน้ำครั้งแรกของเจ้าอาร์เชอร์นะครับ ตัวนี้ใหม่แกะกล่องเลยเพื่อนผมนะแม็กเนี่ยสูง
ส่วน
187 ก็เลยให้ลองออก้าเพราะเจ้าออก้าเนี่ยมีขนาดใหญ่เกือบ
ไป
3 เมตรเลยนะครับ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 150 กิโลส่วนอาร์เชอร์เนี่ยจะเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยรองรับน้ำหนักได้ไม่เกิน
ส่วน
100 กิโลกรัมก็เลยเป็นเรือที่แทนได้เลือกเป็นเรือที่เล็กและปราดเปรียวสามารถเข้าหมายยากๆได้แถมช่วยทำความเร็วได้ในเรื่องของการเลี้ยวต่างๆ
คือมันใช้ ดี
เลยไม่มีปัญหากับเจ้ารุ่นอาร์เชอร์แทนเลยชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษพอได้พายจริงก็รู้เลยว่ามันต่างจากเรือที่เคยลองมันมีความง่ายมีความคล่องตัวก็เลยรู้สึกสนุกกับมันขึ้นมาทันทีบอกเลยว่าประทับใจมากๆจากบรรยากาศที่เคยมาห้วยเสนงครั้งที่แล้วบอกเลยว่าวันนี้สวยกว่าทุกทีอาจจะเพราะว่าเรากำลังจะได้เจอการผจญแบบใหม่ที่ธาราแทนไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้พรุ่งนี้เราจะได้รู้กันว่าเรือลำนี้จะพาเราไปเจออะไรแต่วันนี้มันทำให้ผมหลงรักการตกปลามากขึ้นกว่าเดิมซะแล้วสิฝากติดตาม
พอ คือ ที
EP หน้ากันด้วยนะครับ